สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada ครับ ช่อง VIP tammada ก็ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่นะครับของวันที่ 21 นะครับมีนาคม 2568 ครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกที่เลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางผสมผสานให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเอาละครับมีอะไรบ้างมาชมกันเลยนะครับ 21 มีนาคม 2568 นะวันนี้ที่เช้านะครับเด่น 2 กับ 3 นะครับ 2 กับ 3 นะ ครับ 2 3 4 5 6 7 8 นะครับชุดวินนะ ตอนนั้นที่ 3 ก็ 3 4 4 3 3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 2 4 4 2 2 5 5 2 2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2ชุดบินอย่าลืมนะครับ 4 5 6 7 8 นะครับเน็ต2รูดวิ่งเน้นที่ 3 นะครับ วันนี้ที่อีกเช้าจะออกเวลา 9:30 นนะ 9:30 นนะครับ ของทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะ วันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับวันเสาร์อาทิตย์หยุดนะ รอบ อีกรอบหนึ่งว่างั้นผม พบกันใหม่นะครับรอบบ่ายนะสำหรับรอบเช้าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับเดินทางวันนี้ก็มี ตอนนี้แล้วกันนะสวัสดีครับสวัสดีครับ